โยคะสำหรับแก้กระดูกหลังคดโอเค มีปัญหาแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรมาฝึกโยคะด้วยกัน คลิปนี้ช่วยได้เลยนะครับ โอเค วิธีหนึ่งทำแบบนี้เลย หายใจเข้า หายใจออกประมาณ สิบ ครั้งนะครับ หลังจากนั้นหมุนกลับมาด้วยนะครับ โอเค เวลาอันนี้เสร็จแล้ววิธีหนึ่งไปวิธีสอง ห้า นาทีนะครับ ต้องอุ่นร่างกายก่อนนะครับ ทั้งหมด ห้า นาทีก็พอ แขนขวาและแขนซ้ายนะครับ ส่งแขนนะครับ ดูซ้ายขวาด้วยนะครับ โอเค ไปต่อไปนอนเลยวิธีสามนะครับ Interlock your finger เปิดเท้าอ่าเปิดขาทำแบบนี้เลยนะครับ หายใจเข้าออกปกติตลอดเวลานะครับ ถ้าใครฝึกทุกวันโยคะ ก็ร่างกายอัตโนมัติดีขึ้นเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เวลาอุ่นร่างกายแล้ว ปราณายามะหายใจเข้า จมูกซ้าย หายใจออกจมูกขวา หายใจเข้าจมูกขวา หายใจออกจมูกซ้าย หายใจเข้าซ้ายออกขวา เข้าขวาออกซ้าย อันนี้ทำได้เลยเนี่ยปราณายามะประมาณ ยี่สิบ รอบนะครับ ร่างกายจะดีขึ้นเลยแน่นอนนะครับ ใครฝึกคลิปนี้ช่วยแชร์ด้วยนะครับ วันที่สองกรกฎาคมนี้ผมเปิดสองร้อยชั่วโมงคอร์สครูโยคะ ที่เชียงใหม่ใครสนใจ แอดไลน์ทักแอดมินได้เลยนะครับ